องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาร องค์ใด พระศรีอาน บ่มิหม่นมิหมองมัว มากมายใช้ชื่อท่าน ล้วนกล้าหาญแสดงตัว อาสมใดเช็คให้ชัวร์ จะได้เชื่อเช่าบูชา เงี่ยฟังในหลักธรรม ท่านชี้นำช่องมรรคา ทำไปก็ทำมา ก็บอกทราบเรื่องบาปบุญ ฉันมาโปรดสัตว์โลก จงละโศกระคายคุณ ลงมาเพื่อพบคุณ มิต้องลุ้น 5,000 ปี เรื่องนี้ยืนยันยาก ศิษย์ไม้มากล้วนสักขี ของฉันแท้และดี ที่เหลือนั้นมันของปลอม เราเชื่อถืออะไร หรือเชื่อในนิทานกล่อม พุทธตำราหลอม เรามาแล้วหลายพันปี เราไม่เชื่อถืออะไร อาจมีจริงก็ได้ณองค์ศรี อาริเมไตรในว่านี้ อาจยืนฟังอยู่หลังคุณ เราเชื่อในอะไร เชื่อในบุคคลหนุน เชื่อในศรีอานการการุณ หรือคุณรักแค่หลักธรรม ดูกรณอานนท์ เชื่อในผลพิสูจน์ซ้ำ กาลามสูตรคำ ก็จงได้พิสูจน์ดู